สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเนาะครับ บ่าวเฒ่าจะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่พี่น้องนะครับผม บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ เพราะว่าสั่งลอตเตอรี่กับเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นไว้ เพิ่นว่าได้มาแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่ารอจากแผงใหญ่ลูกสาวเพิ่นจากเลยเนาะพี่น้องนะครับ ว่าเพิ่นกำลังส่งมาให้นำนะครับ เพราะว่าบ่าวเฒ่าสั่งไปนำเพิ่นก็ได้หลายใบอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นสั่งนำแผงลูกสาวเพิ่นจากเมืองเลยมาให้นำพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกัน ไปชมนำกันพี่น้องครับว่างวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 บ่าวเฒ่าสั่งจองลอตเตอรี่ตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะครับผม บรรยากาศบ้านเฮาท่านผู้ชม ฝนตกนะครับเนาะ ฝนตกทั้งคืนพี่น้อง เมื่อคืนนี่ครับผมนะครับ อากาศก็เป็นอบอ้าวอยู่ที่พี่น้อง บ่แดด แต่ว่าอบอ้าวนะครับ บ่าวเฒ่าคิดว่าน่าจะตกอีก ตกมาแล้ว 5 วันพี่น้องครับ ตกมาแล้ว 5 วันนะครับผม บรรยากาศบ้านเฮานะครับ บรรยากาศเข้าสู่ฤดูการทำนาพี่น้องนะครับเนาะ บ้านเฮาก็จะบรรยากาศประมาณนี้พี่น้องครับ บ่ได้ลงไปถ่ายทุ่งนาสีเขียวให้เอฟซีท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผม นี่แหละครับ จั่งไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นำกันนะครับ ไปเบิ่งว่างวดนี้จองตัวใดไว้แน่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้อยู่ที่พี่น้องครับ 09 นะครับ ลอตเตอรี่ที่บ่าวเฒ่า <coughs> สั่งไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้เดินทางเนาะพี่น้องนะครับ มื้อนี้อาจจะเดินทางครับ ไปหาตัวเลขคือเก่าท่านผู้ชมนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านเฮาก็ครึมๆ เป็นครึมๆ เอาๆ พี่น้องนะครับเนาะ ครึมๆ อบอ้าวครับ อันนี้กำลังที่บ่าวเฒ่าอยู่นะครับ ที่บ่าวเฒ่าอยู่ที่แรกนะครับ เป็นบ้านพี่สาวพี่น้องครับเนาะ ครับ บรรยากาศบ้านเรานะครับผม เอานะครับพี่น้อง <coughs> ไปหาเจ๊ลอตเตอรี่นำกันเพิ่นมาครับ ท่านใดๆ มาเอานำเพิ่น เอา สวัสดีครับเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
เอฟซีถามเข้ามาหลายอยู่ดิว่าจากนครพนมอีกสองตัวได้มาไป
ยังค่ะ อีกสองสามมื้อ
สองสามมื้อเนาะ
แต่เพิ่นก็เน้นศูนย์คือเก่า
คือว่าเพิ่นให้มาที่แรกคือศูนย์เนาะ
ศูนย์กับศูนย์
05 0 06 07 นี่เนาะ
ค่ะ
ครับ จากนครพนมที่เพิ่นให้มาต่องวดนะครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าลอตเตอรี่อันนี้ อันนี้ชุดส่งมาจากเมืองเลยเห็นปะ
อันนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นสั่งนำหลานมาจากเมืองเลย
จากลูกสาวจากแผงใหญ่เพิ่นเมืองเลย
แม่ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้ของแผง
อันนี้แผงของมัน
ของเจ๊ลอตเตอรี่
ค่ะ
ของเจ๊ลอตเตอรี่มีได้จักใบ
อุ้ย ได้หลายเติบอยู่นี่
หลายใบบ่ เพราะว่าเอาหมดนะพี่น้อง
แหม
โอ้ คือบ่ได้ 905 คือได้ 805
เอาสิเปลี่ยนให้ เอาอยู่บ่ว่าค่าโซ่เขา
เออ เอา เอา เอา
เอาอยู่บ่ อันที่บ่าวเฒ่าแล้วย่านเราคะนิ่ง
โอ้
เออ เพราะว่าเจ๊เบิ่งตั้งมื้อคืนว่าพี่อยากได้นี่เด้ ว่าซั่น บ่เป็นหยัง ตามใจแฟนเพลง แฟนคลับ
นี่ครับ เพราะว่าบอกเจ๊เพิ่น 05 9559 เอาหมดของแผงเจเพิ่น
น้องถืกก็ดีใจนำ
เอาหมดนะครับเนาะ
ไปถืก เดี๋ยวสิไปว่าอันนั้นให้บ่าวเฒ่าเลือกเอาก็ได้ บ่เป็นหยัง
ครับ
เพราะว่า 9559 นี่บ่ได้เอาไปปล่อยให้ไผ บ่าวเฒ่าเบิด
805
เหมาหมดเลยแม่นบ่คุณแม่
เหมาหมด
เพิ่นเอาหมดเด้
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าสั่ง
ค่ะ
สั่งลอตเตอรี่กับเจลอตเตอรี่ไว้นะครับ พี่น้อง
หวยออกมื้อเดียว
แล้วก็ สั่ง เจเพิ่นก็สั่งจากลูกสาวเพิ่นแผงใหญ่อยู่เมืองเลยมาให้นำเพราะว่าเอา
โอ้ จากเมืองเลย
แม่น เอาตัวใดจังไปเบิ่งนำกัน เพราะว่ามีเท่าใดให้เพิ่นส่งมาให้หมดเลย
เอาหมด
ค่ะ
เอาหมด
เหมาหมด สั่งมาจากเมืองเลย
อันนี้ชุด อันนี้ของแผงของเจเพิ่น
ค่ะ มันเหลือเท่านี้
อันนี้ก็ของ อันนี้ปึงนี้ ปึงนี้มาจากเมืองเลย ทั้งปึงค่อยดูว่ามีกี่ใบพี่น้อง
ค่ะ มีแต่ 95
95 05 บ่
เพิ่นมาแข้งเด้บ่าวเฒ่า แล้วเลขออกมื้อเดียวแล้วก็บอกแล้วเนาะ พอดีว่าเลขมาศูนย์แล้วก็นำรวดเดียว
ตรงความฝันพร้อมพี่น้อง เลขฝันกัน
ความฝันเล่าพร้อม
เลขฝันกัน
ปกติเราก็บ่ทุ่มปานนี้ นี่มาแข้งดินี่ นี่เด้อ นี่
เออ
โอ้
โอ้ มันจะบวกกับตัวเก่าไหมคะ แยกเนาะ
แยกก็ได้ครับ
จะได้คิดง่ายๆ ว่าได้อะไร
คือบ่เอาวางลงแผงรถแม่
บ่ มันจะซ้อนกัน
บ่ ซ้อนกันกับของแม่
เอานี่ เอานี่ลงก็ได้
เออ เอานี่ลงแม่
โอ้ ค่ะ
จะสวยงามไหมคะ
อ๋อ เอาเท่านี้บอก
จ้า
โอ้ เป็นหยัง
มาเบิ่งนำกันค่ะ
ใส่บนนี้
นั่น
อันนี้ก็เป็นชุด
เป็นชุดเมิดเด้บ่าวเฒ่า เอามาทำได้เป็นชุดเบิดมาแต่
เป็นชุดหมดนะครับนะ
ค่ะ
อันนี้กี่ใบเนี่ย มากี่ใบ สอง สี่
นี่ อันนี้มาจากเมืองเลยนี่
สอง สี่ อันนี้มาจากเมืองเลยใช่ไหม
ใช่
2 4 6 8 10 12 14 16
16 บวก 16 เป็น 32 ใบ
อันนี้ของเจเอง
ค่ะ เบิ่งแล้วก็เลขสองคู่เท่านั้นเนาะค่ะ
แม่น
9559 0550 ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
บ่หลายตัว
มาแฮงมันบ่เบา
โอ้
วันนี้มาแฮงบ่
งวดนี้ครับผม งวดนี้ก็คือว่าฝันเนาะพี่น้องนะครับ ก็เลยนี่แหละครับ ลอตเตอรี่นี่แหละพี่น้อง เพื่อได้รางวัลใหญ่นะครับท่านผู้ชม กันทั้งหมดเป็น 2 4 6 8 10 12 14 16 16 18 อันนี้เป็นชุดสองใบเลยพี่น้อง 18 20 22 24 26 28
อันนี้บ่าวเฒ่า
30 ใบ
แต่เมื่อวานนี่
30 ใบพี่น้อง
โอ้ 30
เออ
30 ใบก็จะเป็นตัวเลข 9559 0550
อันนี้เรายังว่าบ่ถืกใจหลักร้อยแล้วว่า
อันนี้ก็แม่นบ่แม่
อันเราสิเปลี่ยนกับเจ้นี่แหละ เจ้ก็อยากได้คือกัน
โอ้ เจ๊ลอตเตอรี่ก็เอาคือกัน
เอา แต่บ่าวเฒ่าเพิ่นอยากได้เป๊ะ
มันตรง 0 นะครับ เพิ่นเด่นมาเนาะครับผม 0 เพิ่นเด่นมา นี่ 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 ชุดนี้
โอ้
อันนี้เพิ่นว่าจังได้ก็ให้เปลี่ยนได้เจ้ว่าซั่น
905 บ่เป็นหยัง นะพี่น้องนะครับ อยากได้ 905 นะครับท่านผู้ชม 905 เพราะว่าชุดนี้มันตรงนะครับ
ตรงกับความฝันเลย
ครับ
เอา บ่าวเฒ่าเอา
เอา เจจะเปลี่ยนเอาชุดใดไป นี่บ่าวเฒ่าเจเพิ่นชุดนี้มา 905 นะพี่น้อง
อันนี้ของพี่เนาะ อันนี้พี่จะเอาตัวนี้
พี่จะเอาตัว เจจะเอาตัวไหน 405 เอา บ่ยากหรอกครับผม อยู่นำเจหัดถืกรางวัลไงกะ
แบ่งกันนี่
แบ่งกันให้เก่าพี่น้อง
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่น หมู่บ้านนี่ของพี่ พี่ให้เบิ่งแล้ว มาแต่เมืองเลยคือกันตัวสองชุดนี่ ก็ได้ว่าเจเพิ่นอยากได้ตัวนี้ได้อพี่
เจเพิ่นสั่งเพิ่นเลยว่าเพิ่นได้ตัว 905 ถ้าของบ่าวเฒ่าเบิ่งแล้วมันบ่มีตัว 905 เจเพิ่นว่าเอาบ่เป็นหยัง
บ่หลายตัว
เอาตัวของเจสลับกันเปลี่ยนให้นะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเฒ่าอยากได้ตัวตรงๆ 905
ตัวนี้ตัวกลับอยากได้ตรงอีกอยู่บ่ เอาสิเปลี่ยนเบิด
บ่ เอาส่ำนั่นล่ะ ให้เจ หาเจได้โชคนำ ไอ้ตัวหนึงใส่ตัวนั้นเป็นใน
ตัวกลับ
950 ดีเจ
เออ สิให้น้องเลย คันน้อง
บ่เป็นหยังครับผม เปลี่ยนบ่ เพราะว่าหาเจได้โชคบ่ครับ บ่เปลี่ยนแล้วครับผม
ถ้าอยากเปลี่ยนพี่แต้มสิเปลี่ยน
เพราะว่าเจเพิ่นเปลี่ยนให้แล้ว 905 นะครับเนาะ ก็ได้แล้ว 905 พี่น้องเอา ทั้งหมด 30 จักใบพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 ใบพอดีนะครับท่านผู้ชม
28 28 คู่ 30 ใบ 56 ใบ
จะมีใบคู่ใบเดียวเนาะท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวถามไอ้จากนครพนมเพิ่นว่ารอ
ค่ะ โอ้ย อีกจัก
รอจักสองสามมื้อ
ก่อนว่าซั่นค่ะ
นะครับเนาะ
บ่าวเฒ่า
รออีกสองสามมื้อก่อน
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ เพิ่นว่าอีกสองสามมื้อให้มันแน่ใจก่อนว่าซั่นเพิ่นเว้า
ครับผม
ให้คัดดีๆก่อนแม่นบ่แม่
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นคำนวณอยู่แต่ว่าเพิ่นก็จี้มาคือเก่าล่ะ
ค่ะ
ศูนย์ว่าซั่น จี้ จี้ ศูนย์อยู่แล้วว่าซั่น จักสิศูนย์หยังบ่วะ
รอจักสองสามมื้อ
ค่ะ
นะท่านผู้ชม รอจักสองสามมื้อ มื้อนี้ก็ใกล้แล้ว บ่กี่ ไอ้นั่นพี่น้อง เดี๋ยวจังรอ เพราะว่าหาเพิ่นได้มาก็จะลงให้เลยเนาะ
ค่ะ
จากนครพนมเพิ่นก็เด่นมาศูนย์คือเก่า
สองสามมื้อก่อน เพราะว่ามื้อนี้นัดเพิ่นส่งมาแต่เมืองเลย เพิ่นเลยบอกว่าเอาไปให้บ่าวเฒ่าแน่ว่าซั่น
ของเจเพิ่นได้มาแล้วพี่น้อง ได้มาแต่หลายมื้อแล้ว แต่ว่าเจเพิ่นได้ว่ารอจากทางเมืองเลยส่งมาก่อนเด้อ ที่บ่าวเฒ่า
ค่ะ
ที่บ่าวเฒ่าสั่งไว้นะนะครับเนาะ จังมาเอาทีเดียว
แม่น
นะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ตัวเลขนะพี่น้องนะครับ ก็มีนี่ครับผม 5995 นะครับพี่น้อง 0550 นี่ครับท่านผู้ชม ทั้งหมด 30 ใบ จะมีเลขอยู่สองคู่เท่านั้น 5995 0550 ครับ ชุดที่บ่าวเฒ่าสั่งนะครับ ลอตเตอรี่ครับผม ก็ตรงกับความฝันนะครับพี่น้อง ตรงกับความฝันครับท่านผู้ชม ตรงกับความฝันนะครับ ก็เลยสั่งเจเพิ่นไว้แหละท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาพี่น้องนี่แหละ ตัวที่บ่าวเฒ่าเน้น ตัวที่บ่าวเฒ่าหนักเนาะพี่น้องครับ แต่ว่าในชุดที่บ่าวเฒ่าลงครับ ก็ชอบชุดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าชุดนี้ชุดที่สั่งลอตเตอรี่พี่น้องครับผม เอานะครับท่านผู้ชมครับ ครึ้มอยู่ที่พี่น้อง แต่ว่าหังฮ้อนเบิ่งแต่เหงื่อ สังเกตเหงื่อท่านผู้ชม
เอา
ครึ้มพอดีมาเอาลอตเตอรี่ที่สั่งนำเจลอตเตอรี่เพิ่นไว้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มาถามให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องถามเข้ามาหลายว่าจากนครพนมมาหรือยังนะครับ ยังพี่น้องนะครับ ชุดเหลืออีกสองตัวเด่นยังทันได้มา
ค่ะ
เจเพิ่นว่ารออีกสัก 2-3 วันนะพี่น้องเนาะครับ บ่โดนพี่น้องอดใจรอกับตัวที่บ่าวเฒ่านะครับเนาะ ลอตเตอรี่ที่สั่งยังมีอีกที่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าอยู่ในกระเป๋านะครับเนาะ ก็ได้ 95 05 นี่แหละพี่น้องเป็นหลักนะครับเนาะ ก็จะมีตัวรอง 96 ก็มัก มาตัวหลังนี่คือมักก็คือมี 09 นำพี่น้อง แต่ว่ามัก 90 ท่านผู้ชม 90 ลอตเตอรี่ก็ได้ไว้อยู่พี่น้องนะครับเนาะ ครับ 91 92 นะครับ 95 05 85 ครับ แต่ว่าลอตเตอรี่นี่ได้ 95 กับ 05 นะครับท่านผู้ชม เอาพี่น้องนะครับเนาะ ครับ กะมาครับ เอฟซีถามเขาหลายว่าบ่าวเฒ่าหนักตัวใดนะครับ ก็พามาเบิ่งว่าลอตเตอรี่ที่บ่าวเฒ่าจองกับเจลอตเตอรี่เพิ่นไว้นะครับเนาะ ครับ พอดีเพิ่งได้มา เพิ่นว่าจากแผงใหญ่เมืองเลย แผงลูกสาวเพิ่นเพิ่งส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับท่านผู้ชมครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ เฮงๆ เด้อครับผม ครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ